สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิป สิบ อันดับ Lps ที่ชอบ อันดับที่ สิบเอ็ด ก็คือพิงคุนะคะ อันดับที่ สิบ คือแพ็คเกอร์ อันดับที่ เก้า คือแดนนี่ไลออน อันดับที่ แปด คือหมาตัวนี้ค่ะ อันดับที่ เจ็ด คือสกาย อันดับที่ หก คือไวโอเลต และอันดับที่ ห้า ตัวนี้นะคะ อันดับที่ สี่ แม็กซ์ อันดับที่ สาม ทอม อันดับที่ สอง เทเลอร์ อันดับที่ หนึ่ง คิวบิก อันนี้ก็ทำตามที่ Pet Shop เนขอมานะคะ ให้วาดแท็กซี่ แต่ว่าเราวาดแท็กซี่แบบคนแล้วก็เจสสิก้าแบบคนให้ด้วยนะ ก็ Pet Shop เนเขาก็ทำวิดีโอดีนะ แล้วก็ไปกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เขาด้วยนะ คลิปนี้ก็ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ